สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Channel name Thailand วันนี้เราจะพาทุกคนไปชมรีวิวรถกระบะที่มาแรงมากในปีนี้กับ สองพันยี่สิบห้า Mitsubishi Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูสปอร์ต แข็งแกร่งและดุดันยิ่งกว่าเดิมเริ่มจากภายนอกกันก่อน Triton Athlete มาพร้อมไฟหน้าเลดแบบโปรเจคเตอร์ที่ดีไซน์โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าแบบ Dynamic Shield สีดำด้านที่เพิ่มความบึกบึนลงตัวกับกันชนหน้าแบบใหม่ เสริมด้วยสเกิร์ตรอบคันล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายสปอร์ตสีดำตัดกับตัวถังสีเทาสีขาวและสีส้ม Sunflare Orange ที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยเพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนน นอกจากนี้ยังมีชุดแต่งสติกเกอร์ลาย Athlete รอบคันที่เน้นอารมณ์สปอร์ตแบบเต็มคัน ภายในห้องโดยสารของ Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี เน้นความหรูหราและความสปอร์ตไปพร้อมกันด้วยเบาะหนังสีดำตกแต่งด้วยด้ายสีส้มตัดกันอย่างลงตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตแบบ สาม ก้านพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล ที เอฟ ที เจ็ด นิ้ว และระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร เครื่องยนต์ของรุ่นนี้เป็นดีเซลเทอร์โบขนาด สองจุดสี่ ลิตร MIVEC ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมโหมดการขับขี่ Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ ที่สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบทั้ง สอง เอช ซี เอช ซี เอช แอล ซี และ ซี แอล แอล ซี เพื่อรองรับทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเรียบลุยโคลนทรายหรือขึ้นเขาระบบช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยสปริงด้านหลังเป็นแหนบแผ่นซ้อนพร้อมโช้คอัพปรับจูนใหม่เพิ่มความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดีเยี่ยม ระบบความปลอดภัยใน Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี ก็จัดมาให้แบบครบครันเช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรก เอฟ ซี เอ็ม ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส ดับเบิลยู ระบบเตือนขณะเปลี่ยนเลน แอล ซี เอ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันรวมถึงถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งช่วยเพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่ขับขี่ จุดขายสำคัญของ Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี อยู่ที่ดีไซน์ที่สปอร์ตโดดเด่นไม่เหมือนใคร สมรรถนะที่เหนือกว่าทั้งบนถนนและทางวิบาก ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนามาอย่างชาญฉลาดพร้อมการปรับจูนระบบช่วงล่างให้เหมาะกับสภาพถนนในไทย เพิ่มความนุ่มนวลแต่ยังคงความแข็งแกร่ง และอีกจุดเด่นที่สำคัญคือความคุ้มค่าในด้านราคา Mitsubishi ตั้งราคาของ สองพันยี่สิบห้า Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี ไว้ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับกระบะที่ให้ทั้งความแรง ความปลอดภัย และความสปอร์ตในคันเดียวสรุปแล้วสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสายลุยแต่ไม่ทิ้งความเท่ มีอุปกรณ์ครบสมรรถนะพร้อมทุกเส้นทาง Triton Athlete สี่ ดับเบิลยู ดี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามด้วยดีไซน์ที่ลงตัวความปลอดภัยจัดเต็มและราคาที่เข้าถึงได้วันนี้ทาง Channel name Thailand หวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลที่ครบถ้วน หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ